สวัสดีครับ ผมเซลเอ็มนะครับจากมิตซูจันทบุรีครับ วันนี้เซลเอ็มนะครับก็อยู่ที่จุดแลนด์มาร์คของจันทบุรีนะครับ ก็คือเนินนางพญานะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับที่ต่างจังหวัดหรือคนกรุงเทพก็จะมาบ่อยนะครับ เป็นใกล้ๆกับ ติดทะเลนะครับ ก็มาทางคุ้งวิมานนะครับ วันนี้นะครับเซลเอ็มก็จะมาบอกทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งส่วนลดของแถมแล้วก็ตัวเนี้ยพิเศษยังไงราคาเท่าไหร่ และตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นสำหรับพวกข้าราชการและวิสาหกิจพนักงานเอกชนนะครับ ก็จะมีส่วนลดเพิ่มนะครับ และที่สำคัญนะครับ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ มีให้แน่นอนครับ เดี๋ยวเซลเอ็มนะครับจะพามาดูนะครับ ชุดแต่งนะครับ Ralliart นะครับ ซึ่งตัวนี้จะติดตั้งมาจากโรงงานแล้วนะครับ ชุดแต่งของเรานะครับจะเป็นสีดำนะครับ ตัดกับสีแดงนะครับ มาพร้อมสติกเกอร์หรือสัญลักษณ์นะครับ Ralliart นะครับ ซึ่งเป็นลิขสิทธิ์แท้นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นครับ ต่อไปนะครับเอ็มก็จะพามาดูมิติด้านข้างนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะใส่นะครับเป็นคิ้วซุ้มล้อนะครับ สีดำซึ่งติดมาจากโรงงานเลยนะครับ มาพร้อมนะครับ บังโคลนนะครับ สีแดงนะครับอ่าตัวนี้เป็นลิขสิทธิ์แท้เหมือนกันนะครับ ก็นำเข้าเหมือนกันนะครับ แล้วก็ยังมีนะครับเป็นอ่าสติกเกอร์นะครับ สีขาว สีดำแล้วแล้วก็สีแดงนะครับ ซึ่งเอ็มมองแล้วดูแล้วเนี่ยดูว่ามันสวยครับ เวลาขับขี่บนท้องถนนเนี่ยจะเห็นว่าโดดเด่นมากครับ เพราะว่าก็มีลูกค้าหลายคนถามแล้วว่ามันรุ่นอะไร พี่หาซื้อสติกเกอร์มาติดเพิ่มได้ไหม อันนี้เอ็มบอกว่าตัวนี้มันเป็นของลิขสิทธิ์แท้ ซึ่งลูกค้าต้องออกเฉพาะตัวนี้เท่านั้นถึงจะได้ครับ ส่วนข้างหลังนะครับ ก็จะมีนะครับสปอยเลอร์หลังนะครับ ซึ่งเป็นสีดำทำให้ตัดกับตัวรถที่เป็นสีขาวนะครับทำให้ดูหล่อและดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับ และยังไม่หมดนะครับ อ่าก็จะมาพร้อมนะครับ ชุดแต่งนะครับ อันนี้ก็เป็น Ralliart อีกนะครับ ที่ตัดกับสีดำแล้วก็ตัดกับสีแดงนะครับ ตัวนี้นะครับถ้าลูกค้าออกตัวนี้เลยคุณลูกค้าจะได้แบบนี้เลยนะครับ ก็ไม่ต้องตกแต่งอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับผม ส่วนคันนี้นะครับเซลเอ็มนะครับก็เปลี่ยนเป็นแม็กนะครับพร้อมยางนะครับขนาด สิบแปด นิ้วนะครับยางอันนี้ก็จะเป็นยาง all terrain นะครับสามารถวิ่งได้ทุกสภาพพื้นผิวนะครับทำให้รถดูมีมิติและดูบึกบึนใหญ่มากยิ่งขึ้นครับถ้าลูกค้าท่านใดดูคลิปนี้จบแล้วก็อาจจะทำให้ตัดสินใจง่ายขึ้นครับเพราะว่าตัวนี้ราคาเริ่มต้นล้านสามนิดๆเองครับสำหรับนะครับโปรโมชั่นของเรานะครับตอนนี้ก็มีโปรโมชั่น มากมายมีให้เลือกหลากหลายเลยนะครับโปรโมชั่นที่หนึ่งนะครับก็คือดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับผ่อน สี่ ปีนะครับคุณลูกค้า โปรโมชั่นที่สองนะครับก็คือเครดิตดีประวัติดีดาวเริ่มต้นได้ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับคุณลูกค้า ส่วนโปรโมชั่นที่ขายดีตอนนี้นะครับก็คือ เลือกเป็นของแถม ล้อแม็กนะครับขนาด สิบแปด นะครับพร้อมยางนะครับหรือจะเลือกเป็นจอกลางนะครับขนาด สิบสอง นิ้วนะครับผมก็แล้วก็มีของแถมมาตรฐานอีก สิบห้า รายการนะครับหรือถ้าคุณลูกค้ามีของแถมอะไรที่อยากได้เป็นพิเศษก็สามารถติดต่อสอบถามพวกเราได้ที่ เบอร์โทรด้านล่างได้เลยครับผมก่อนที่เอ็มจะไปนะครับเอ็มก็ขอฝากช่องทางการติดต่อพวกเราได้ที่มิตซูจันทบุรีนะครับสำนักงานใหญ่นะครับผมสองนะครับ YouTube นะครับ แล้วก็สามารถโทรสอบถามกันที่เบอร์ข้างล่างนี้เลยนะครับ วันนี้เอ็มก็ขอตัวไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับและถ้าจะมีโปรโมชั่นใหม่ๆข้อเสนอใหม่ๆเอ็มก็จะได้เอามาอัปเดตแล้วก็มาทำคลิปให้ลูกค้าดูนะครับฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับขอบคุณครับ